ผมนายทรงศักดิ์ ประจงจัดรับตำแหน่งเป็นนายกสมาคมชาวสวนยางจังหวัดเลยนะครับ เริ่มเริ่มปลูกยางตั้งแต่ปีสามสิบนะมาสามสอง นะแล้วก็ปลูกมาเรื่อยๆ พันธุ์ เค ที สามหนึ่งหนึ่งเนี่ยผมเริ่มปลูกเป็นพันธุ์แรกนะนำนำเอามาปลูกภาคอีสานเนี่ยระดับแรกๆเลยเพราะว่าสวนยางของผมเนี่ยพันหกร้อยเนี่ยจะเกือบจะไม่มีเลยนะฮะ เพราะว่าเราเราคิดแล้วว่าฝนขนาดนี้เนี่ยมันก็คงไม่ค่อยเหมาะสมแต่พอที เค ที สามหนึ่งหนึ่งเนี่ยก็คือผมได้รู้จักกันในขำ นะฮะ ก็เลย นำมาปลูก ซึ่งดูการเจริญเติบโตเนี่ยมันก็จะจะเร็วกว่า เร็วกว่า พันธุ์อื่น นะฮะแล้วก็การให้น้ำยางเนี่ยมันก็พอสมควรถ้าถ้าหน้าฝนนะ นะฮะแต่นี้ข้อข้อเสียนิดนึงก็คือถ้าปลูกที่จังหวัดเลยเนี่ย มันก็จะถ้าฝนเว้นช่วงช่วงหน้าหนาวจะจัดเนี่ย เอ่อมันก็จะ drop ลงนะฮะ ก็ ก็ถือว่าเป็นพันธุ์ที่โตเร็วนะฮะแล้วก็หน้ายางเนี่ยงอกได้เร็ว เปลือกนิ่ม นะฮะกรีดง่าย ดีกว่าพันหกร้อยเกือบช่วงตัวเปลือก เปลือกที่ของสามหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะงอกเร็วกว่านิ่มนิ่มกว่าแล้วก็การที่จะเป็นยางเปลือกสองเนี่ย มันจะดีกว่า ฮะสองห้าหนึ่ง สองห้าหนึ่งนี่ถ้ากรีดเสียปุ๊บเนี่ยไม่มีการแก้ตัวเลย ฮะเป็นเปลือกสองนี้มันจะไม่ออก ครับอันนี้อันนี้ถือว่า ผมปลูกสามหนึ่งหนึ่งก่อนเนี่ย ซึ่งขณะนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยมันเป็นเปลือกสองเปลือกสามแล้ว
เปลือกสองเปลือกสามแล้ว
ฮะมันก็ยังเหมือนเปลือกแรกอยู่
อืม
ยังออกอยู่
การให้น้ำยางก็ยังเหมือนยัง
นะฮะ ฮะ
แสดงเราเราปลูกปีไหนครับเอาสามหนึ่งหนึ่งปลูกปีไหน
ปีสามสองสามสองสามสามนี่แหละฮะถึงปีสามหกสามหกสามเจ็ดเนี่ยผมปลูกเยอะอยู่ แล้วมันก็สลับกันไปหมด
โอ้แสดงว่า
ระหว่างสองห้าหนึ่งกับ
ยี่สิบกว่าปีแล้วเนาะ
ครับ
เห็นว่าเราก็เอาไปกระจายให้เกษตรกรในพื้นที่ด้วยไหม
ใช่ ใช่เยอะแล้วจนผมจำไม่ได้แล้วผมไปให้ใครมั่ง แต่ว่าเยอะ ผมเอาทั้งตาเขียวของพี่ขำเนี่ยมานะแล้วก็ทั้งยางทำถุง นะเอามา